สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเฟสเลิฟทาโร่ นะคะ วันนี้มาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันซิว่าวันนี้พลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปนี้นะคะ มาดูกัน แม่หมอจะเปิดทั้งหมดสี่ใบนะคะ เหมือนเดิม เช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณ มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ มีความกังวลใจ สามสาม สามสิบสี่ สิ่งที่ไพ่ออกมานะ สิ่งที่ไพ่ออกมาแม่หมอมองว่า คุณอาจจะ คุณอาจจะคบกับใครสักคนหนึ่งแล้ว เป็นคนในครอบครัวแล้ว อาจจะมีลูกด้วยกันแล้ว มีความผูกพัน มีสายใย ซึ่งกันและกันแล้ว ถ้า ถ้ายังไม่มีลูกด้วยกันก็เป็นการเริ่มต้นใช้ชีวิตครอบครัวกันนะคะ ในตอนนี้มีความกังวล มีความกังวลว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าคุณ ถ้าคุณแต่งงานกันแล้วอยู่ครอบมีครอบครัวแล้ว แล้วเกิดมีลูกขึ้นมาอย่างเงี้ย คุณก็คิดว่า เออ เราจะเลี้ยงลูกได้ไหม คุณสองคนคิดว่าจะเลี้ยงลูกได้ไหม แล้วก็ตอนนี้มีความพยายามที่จะสร้างครอบครัวกันมากๆเลย สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว เพราะว่าคุณอยากที่จะเติมเต็ม คุณอยากให้อนาคตมันสดใสกว่านี้ คุณอยากให้ทุกอย่างมันอุดมสมบูรณ์ มีครอบครัวที่อบอุ่น ไม่ขาดแคลน ทรัพยากรรอบตัวมีพรั่งพร้อมแบบนี้ คุณวางอนาคตของคุณไว้กับเขาคนนี้ ถ้ายังไม่มีน้อง ยังไม่มีลูก คุณก็วางแผนที่จะมี มีลูก มีน้อง หรือบางคนก็อาจจะได้สมาชิกใหม่เร็วๆนี้ด้วยซ้ำที่แม่หมอเห็นนะ มันเป็นพลังงานของการวางแผนครอบครัว ไปในให้อยู่ในจุดที่ดีที่สุด ให้อยู่ในจุดที่อนาคตสดใสที่สุดอะ ถ้าใช่ถ้าตรงเราไปฟังกันต่อ ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ตรงก็ไปฟังซีรีส์ความรักในคลิปนี้กันนะคะ มาดูนะคะ ระหว่างคุณกับเขาดูซิ บางครั้งการที่เราคบใครสักคนเราก็อยากรู้ความในใจของเขาเหมือนกัน ถึงแม้จะอยู่ด้วยกันทุกวัน ถึงแม้เราจะได้พูดคุยกันทุกวันนี่แหละ แต่บางทีบางอย่างอะเรายังไม่ได้บอกกับเขาเลยถูกปะ ความในใจส่วนลึกๆเราก็ไม่เคยบอกกับเขาบางเรื่อง ดังนั้นวันนี้ก็จะมารู้แล้วล่ะว่าเขาคิดยังไง คุณคิดยังไงเขาคิดยังไง คุณต้องบอกเล่าให้แม่หมอฟัง แม่หมอจะอยากรู้ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ เหมือนเดิมคุณห้าใบเขาห้าใบเขาห้าใบนะคะ ใต้สำรับเป็น เด็กถือไม้ การเริ่มต้นสร้างฐานะสร้างครอบครัว เป็นการเริ่มต้นจริงๆ ห้าเหรียญ นี่พลังงานของคุณนะ ห้าเหรียญ หกดาบ อัศวินเหรียญ สี่เหรียญ แล้วก็สามดาบ มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้ มัน มันมีปัญหาทางด้านการเงิน มีอุปสรรคแหละ มีอุปสรรคแหละ พยายามที่จะ หาเงินให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้อะ หาเงินทุกวิถีทางเลย อะไรที่เป็นการที่คุณจะสร้างรายได้ได้คุณไป ไปทางนั้นทุกตลอดเวลา คุณไม่อยากที่จะจมอยู่กับความยากลำบาก คุณไม่อยากที่จะจมอยู่กับความขาดแคลนในชีวิต ตอนนี้คุณเริ่มวางแผน คุณเริ่มวางแผนที่ดีแล้วก็แม่หมอเห็นถึง เห็นถึงการที่คุณได้ ได้เริ่มทำในส่วน ส่วนหนึ่งแล้ว แล้วมันก็เริ่มได้ผลนะ มันเริ่มได้ผลว่าคุณเริ่มมี มีอะไรที่เห็นเป็น เป็นรูปธรรมมากขึ้นในชีวิต แล้วแต่มันมีความเสียใจอ่ะ แม่หมอเห็นความเสียใจคือสามดาบปิดท้ายเนี่ย แม่หมอไม่เข้าใจว่ามันเริ่มไปได้สวยแล้ว แต่ทำไมมันมีปัญหาเกิดขึ้น มีสามดาบเกิดขึ้น แต่ก่อนที่จะไปเปิดของเขาเนี่ย แม่หมอขอขยายสามดาบของคุณหน่อย คุณเริ่ม เริ่มมาถูกทางแล้วล่ะ ออกจากความยากลำบาก ออกจาก อืม สิ่งที่คุณคิดว่ามันขาดแคลนน่ะนะ เริ่มไปได้สวยแล้ว แต่ทำไมมีสามดาบคะ The Star The World อืม แม่หมอเข้าใจแล้ว การที่คุณมีสามดาบอ่ะ คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นเร็วๆหน่อย คุณ คุณเหนื่อย คุณเหนื่อยแล้ว คุณบอกแม่หมอว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะ ประสบความสำเร็จ เมื่อไหร่จะมั่งคั่ง เมื่อไหร่จะมั่งมีอ่ะ ในสิ่งที่คุณต้องการอ่ะ แต่ในตอนนี้มันได้ก็จริงอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้อย่างที่คุณปรารถนา พลังงานของคุณแม่หมออยากจะบอกว่า ถ้าในเมื่อมันได้มันมีการได้เกิดขึ้นอ่ะนะ มันมีสี่เหรียญเกิดขึ้น มีอัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญคือ คือการที่คุณเพาะปลูกอะไรอยู่อ่ะ มันอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยว มันอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยว เอ้ย ยังไม่ได้อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยว คือ คือผลผลิตอ่ะมันเริ่มออก ยังไม่ได้อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยว แต่ตอนเนี้ย คุณก็โอเคนะ คุณก็พอมีพอกินพอเก็บ พอใช้ของคุณนั่นแหละ แต่บังเอิญว่ายังไม่ได้แน่นหนาเท่าไหร่ มันเลยมีความทุกข์ใจ ว่าทำไม ทำไมเนี่ย สามดาบเนี่ยไม่ได้เกิดจากอะไรเลย สามดาบเนี่ยเกิดจาก เกิดจากปัญหาอยากที่จะประสบความสำเร็จเร็วๆ อยากที่จะมั่งคั่งเร็วๆ พูดง่ายๆ คุณอาจจะเถียงว่าตัวคุณเองไม่ได้อยากรวยอะไรมากมายขนาดนั้นนะ ใช่ เพราะความรวยไม่มี แม่หมอบอกเลยความรวยไม่มีความจนไม่มี มันอยู่ที่เราพอใจ เรามั่งคั่งขนาดไหน บางทีบางคนมีเงินแสนก็โอ้โห มีมากๆแล้วพอแล้วสบายใจ บางคนมีเงินล้าน บางคนมีสิบล้านก็ยังไม่พอ มันเป็นในลักษณะแม่หมอถึงบอกว่ารวยจนไม่มี ดังนั้นในความมั่งคั่งในที่นี้คือความสบายใจของคุณ คุณอยากไปอยู่ในจุดที่สบายใจอ่ะ ที่สุด เอ่อ ไม่มีหนี้สิน ไม่มีหนี้สิน ไม่มีภาระ อะไรที่ทำให้คุณต้องนอนไม่หลับ หรือว่า เออ จะต้องตื่นเช้ามาฉันจะต้องไปทำเพื่อใช้หนี้หรืออะไรแบบเนี้ย คุณไม่ได้อยากรู้สึกแบบนั้น แต่ตอนนี้คุณยังต้องเป็นอยู่ แต่แม่หมอเห็นถึงการได้นะ การได้ในส่วนที่ มันดีขึ้นอ่ะ ดังนั้นคุณจะต้องโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณได้ในทุกๆวันอ่ะ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะได้อะไรนะ ไม่ว่าคุณจะมีทรัพยากรอะไรรอบตัวของคุณ คุณต้องขอบคุณ แล้วคุณต้องเอาสิ่งนี้แหละเป็นตัวพยุงให้มันงอกเงยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่าท้อ นี่คือพลังงานของคุณ พลังงานแรกก็ยาวเลย มาดูของเขากัน ของเขาก็ just judgment นะคะ เก้าไม้ แปดไม้ โอ้ เขาทำงานหนักมากเลยนะ สิบไม้แล้วก็สิบเหรียญ เอาง่ายๆ คุณ ถ้าคุณทุกข์คุณเครียด ถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้วนะ คนของคุณพยายามมากๆอ่ะ คนของคุณในตอนนี้เขาไม่นิ่งดูดายเลยนะ เขาพยายามทำทุกวิถีทางแล้วเขาลงแรงด้วย เขาไม่ได้แค่คิดนะ เขาไม่ได้ใช้ความคิด เขาแค่ เขาลงมือทำ แล้วทำมันให้ดีที่สุดเพื่ออนาคต เขารู้ว่า เขาอยากได้อะไร เขาอยากที่จะประสบความสำเร็จอะไร เขาทำ เขาทำเขาถึงจะได้ เขาคิดแบบนั้น แล้วเขาเป็น เขาเป็นนักปฏิบัติด้วย นักปฏิบัติก็คือเขารู้ว่าถ้าเขาไม่ปฏิบัติหรือเขาไม่ทำตัวแบบนี้ เขาไม่ทำงานตรงนี้ ไม่ขยันตรงนี้ เขาก็จะไม่ได้ส่วนที่เขาต้องการ เขารู้ เขาไม่ได้เพ้อฝัน เขาไม่ได้นั่งอยู่แล้วรอให้โชคลาภมันมาเกยอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนที่ขยันนะ แม่หมอเห็นความขยันของเขาแบบเยอะมากๆ แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาได้แต่ทำเอามาให้คุณเก็บหรือเปล่า นั่นแหละคือส่วน ส่วนหนึ่งที่ ที่เป็นพลังงานหนึ่งนะ อาจจะ อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ถ้า เพราะไม่ แม่หมอเห็นแต่ว่าไพ่ของสิบ สิบเหรียญเนี่ยเพื่ออนาคตที่มั่นคงของเขาอย่างเดียวเลย แต่ในช่วงวิกฤตของเขาในตอนนี้ที่เขาทำเนี่ย เขาพยายามที่จะพัฒนา เขาพยายามที่ ที่จะทำให้เยอะที่สุดอะ คุณอาจจะเก็บตังค์ คุณอาจจะเป็นคนที่เก็บตังค์ก็ได้ คุณอาจจะ เป็นคนดูแลเรื่องการเงิน ส่วนเขาเป็นคน เอ่อ action ในการใช้ชีวิต นี่คือพลังงานของเขา เรามาดูกัน เรามาดูกัน ถ้าคุณมองภาพออกนะ ถ้าบางคนว่าใช่ไปฟังต่อ แต่ถ้า แต่ถ้าคุณ ถ้าไม่ใช่คุณลองมองภาพว่าชีวิตจะเป็นยังไงต่อ ถ้าในลักษณะเป็นแบบนี้ แม่หมอว่าทุกคนก็มี มีชีวิตครอบครัวที่คล้ายๆแบบนี้อยู่เหมือนกันนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคต อันใกล้นี่แหละ เอาไม่ต้องไกลนะ อนาคตอันใกล้ของพวกคุณ สามเหรียญ สิบดาบ คิงเหรียญขึ้นมาละ เจ็ดถ้วย The Hierophant ในอนาคตอันใกล้อ่ะ คุณไม่ต้องห่วงนะ ใต้สำรับ ใต้สำรับเป็น The Tower เร็วๆนี้เลย ใกล้เลย เร็วๆนี้ คุณจากที่ จากที่เคยทำ จากที่เคยทำพยายามสร้างฐานะสร้างครอบครัวเนี่ย แล้วก็ได้พอกินพอใช้ไปเนี่ย มันสถานะนั้นมันจะจบอะ สถานการณ์นั้นมันจะจบลง มันจะไปอยู่ในจุดที่มั่นคง แม่หมอไม่แน่ใจว่ากลไกความมั่นคงของคุณอะมาเร็วมากเลย มันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลย น่าจะเป็น น่าจะเป็นจาก จากโชคชะตา จากฟ้าลิขิต ฟ้าเปิดสำหรับคุณกับเขา ให้ได้มีครอบครัวที่อบอุ่นตามที่ต้องการ เพราะคิงเหรียญกับ The Hierophant ก็คือคนที่เข้าใจและมีความมั่นคง เข้าใจทุกอย่างเลย และมีความมั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เดี๋ยวแม่หมอขอขยายอนาคตอันใกล้ของคุณสิบดาบ คุณ คุณหรือเขาน่าจะมีโอกาสงานปัง งานที่ทำอ่ะ ถ้าหารายได้ งานที่ทำ ถ้ามี ถ้าเป็นคนค้าขายหรืออะไรอย่างเงี้ย ออเดอร์แบบเข้ารัวๆ จนคนแบบ จนคนอึ้งอ่ะว่า เฮ้ย นี่น่าจะเป็นโชคชะตาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือแน่นอนอะไรแบบนั้นเลยนะ ให้คุณได้มีออเดอร์เข้า ให้เงินเข้ามา ให้เงินเข้ามาแบบ คุณคิดว่าคุณได้เกิดใหม่อ่ะ เขาก็คิดว่าได้เกิดใหม่แล้วไม่รู้ ไม่รู้ทำไมนะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นโชคชะตาทำให้ชีวิตของพวกคุณน่ะ ได้ลืมตาอ้าปากและอยู่ในจุดที่แข็งแกร่งทางด้านการเงิน แข็งแกร่งทางด้านการงานมากยิ่งขึ้น พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะ เดี๋ยวแม่หมอจะดูจริงๆแล้วอ่ะพื้นฐานของพวกคุณเนี่ยไม่มี ไม่มี ไม่มีปัญหาอะไรนะ มันกำลังไปได้สวย มันกำลังไปได้สวย เพราะว่าคุณสองคนน่าจะมี power กันพอสมควรอ่ะ กำลังใจทุกอย่างเลยอ่ะ มันโอเคหมดอ่ะ แต่เพียงแค่ความรู้สึกความต้องการ ความต้องการที่อยากจะได้ให้มันเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้เท่านั้นเอง ส่วนอื่นน่ะกำลังจะไปได้สวย แล้วก็ความสำเร็จของคุณน่ะกำลังจะคืบคลานเข้ามานะ อย่าไปเครียด อย่าไปทุกข์ อย่าไปเสียใจ อย่าไปคิดถึงอนาคตจนทุกข์ อยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบัน มองเห็นปัจจุบัน เป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่คุณได้เจอเขา ที่คุณได้มีครอบครัว ที่คุณได้มีความสุข ที่ได้นั่งกินข้าวด้วยกัน ที่ได้ไปไหนไปไหนมาไหนด้วยกัน อนาคตวางไว้ก่อน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เก็บเกี่ยวความสุขในปัจจุบันไว้ให้ดีที่สุด ตรงนั้นคือพลังงานที่คุณส่งออก แล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณ ในเมื่อคุณสร้างเหตุที่ดีแล้ว ผลที่ดีในอนาคตย่อมเกิดขึ้นแน่นอน แม่หมอยืนยันได้เลยว่าในเมื่อคุณสร้างเหตุที่ดีแล้ว ผลที่ดีจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ อนาคตสดใส คู่ของคุณอนาคตสดใส และมาให้ไพ่ช่วยสรุปซะห้าใบเลยแล้วกัน สองไม้นะคะ สองไม้แล้วก็ The Fool แล้วก็ห้าดาบ ห้าดาบ แล้วก็เก้าดาบ แล้วก็ราชินีถือถ้วย เมื่อกี้พลังงานความสดใสของคุณนะ สว่างมากเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณว่าความสดใสรอคุณอยู่ ใต้สำรับเป็นอัศวินถือไม้นะคะ ก็คือการที่คุณมี passion ต่อไปเลยในการใช้ชีวิตคุณกับเขาอะมี passion วางอนาคตที่ดีด้วยกันแล้วลงมือทำได้เลย สิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาบอกเพิ่มเติมก็คือคุณต้องมอง มอง เอ่อ ทุกอย่าง มองทุกอย่างรอบตัวด้วย ด้วยการที่ไม่ใช่ว่าให้มันผ่านเข้ามาแล้วผ่านไปเฉยๆอะ คุณมองเห็นสถานการณ์ต่างๆ และคุณจับ จับมาพิจารณาว่าเราจะผ่านสถานการณ์นั้นไปได้ยังไง สถานการณ์นี้ผ่านมา คุณ คุณต้องจับทุก เอ่อ ทุกประสบการณ์เลย พูดง่ายๆ ทุกๆประสบการณ์เลย เพราะแม่หมอเห็นถึงพลังงานของ ของคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ดังนั้นการสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ย มัน มันอยู่บนพื้นฐานของความมั่นคงด้วย และความมั่นคงมาจากไหน ความมั่นคงก็มาจากการที่คุณเป็นนักวิเคราะห์ นักเรียนรู้ แล้วก็ปฏิบัติ คุณรู้ว่าเหตุ อยากที่จะมั่งมี อยากที่จะมั่นคง ควรสร้างเหตุแบบไหน คุณก็ไปในแนวนั้น นักวางแผน เป็นนักวางแผนที่ดีแล้วอนาคตคุณจะสดใสมากๆ แล้วสิ่งที่แม่หมอเห็นก็คุณจะต้องเป็นอิสระจากความทุกข์ความเครียดด้วยนะ ไม่ ไม่ต้องทะเลาะกันนะ ใน ในการใช้ชีวิตอ่ะ เขาก็เหนื่อย คุณก็เหนื่อยเนี่ย ต่างคนต่างเหนื่อยเนี่ย ดังนั้นการทะเลาะกันไม่ใช่ ไม่ใช่ยาชูกำลัง ไม่ต้อง ไม่ต้องเถียงกันเพื่อเอาชนะกัน ไป การเอาชนะกันเนี่ย มันเป็นการเอาชนะแบบฉาบฉวย เป็นการเอาชนะแบบไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ มันมีแต่แพ้ มันมีแต่แพ้ สิ่งที่แม่หมอเห็นคือมีแต่แพ้แน่นอน ต่างฝ่ายต่างแพ้แน่นอน ดังนั้นจะต้องเป็นอิสระจากความทุกข์ ความเครียด ความกังวล ความใจร้อนต่างๆ เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เขาก็เหนื่อยคุณก็เหนื่อยก็ต่างฝ่ายต่าง ถ้าถ้าจะมีการเจรจากันแล้วรู้สึกมันไม่โอเค ก็ก็หยุดเจรจาไปก่อน ให้ผ่านช่วงเวลานั้นไปก่อน แล้วถ้าแม่หมอมีเทคนิคก็คือการที่ที่ถ้าคุณอยู่กับเขาแล้วเกิดมีปัญหากันเกิดขึ้น เออชักเริ่มจะทะเลาะกันแล้ว หรือแม้กระทั่งคุยกันทางโทรศัพท์แล้วจะทะเลาะกันแล้วเนี่ย คุณรู้ คุณรู้แล้วว่าจะทะเลาะกัน คุณก็เออโอเคแค่นี้ก่อนนะติดสาย ถ้าคุยโทรศัพท์นะ คุณเลี่ยง คุณต้องตัดบทก่อน ก่อนที่จะไปพูดอะไรเยอะๆ หรือถ้ายืนคุยกันเตรียมจะทะเลาะกันให้คุณถอยหลังสักก้าวหนึ่ง หรือไปทางซ้ายหรือไปทางขวา ให้อยู่ ให้อยู่ห่างจากจุด จุดนั้นที่กำลังจะทะเลาะกัน เพราะส่วนใหญ่คนที่จะทะเลาะกันเขาจะยืนนิ่งๆ พลังงานมันก็จะดิ่งดิ่งดิ่งอยู่ตรงนั้น ดังนั้นให้คุณเคลื่อนตัวเอง ให้คุณเคลื่อนตัวเอง หรือแม้กระทั่งพาเขาเคลื่อนมาด้วย ให้ให้เบาลง ให้สถานการณ์ตรงนั้นมันเบาลง อันนี้เป็นเทคนิค เป็นเทคนิคที่การจะใช้ชีวิตคู่ ให้ได้แบบเบาใจที่สุดแหละ พูดง่ายๆอ่ะ แล้วก็วันนี้คลิปนี้ซีรีส์นี้ แม่หมอก็เห็นถึงพลังงานของคุณประมาณนี้ อนาคตสดใสนะคะ เพียงแค่ต่อสู้ อุปสรรคและปัญหามีไว้ให้เราก้าวข้าม มีไว้ให้เราเหยียบ เป็นบันได เป็นขั้นบันไดขึ้น คุณและเขาสามารถสร้างอนาคตที่ดีด้วยกันได้ แน่นอน เขาก็เป็นคนขยันหมั่นเพียร น่าดูเลยเหมือนกันนะคะ ก็แม่หมอก็อวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลย ไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียวทุกเรื่องเลยละกันสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้วันนี้จนจบ แม่หมอก็อยากให้คุณได้รับความสุขกลับไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ